สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี วันนี้วันจันทร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะคะ บอกไปแล้วว่ามาตรงนี้ต้องรีบและก็รีบมากนะคะ นี่กี้คิดว่ากี้มาแต่เช้าแล้วนะคะเนี่ยเช้ากว่าเมื่อวานที่มาตรงป้อมศาลาวัดมงคลบพิตรตรงจุดนั้นนะคะ แต่ตรงเนี้ยต้องเช้ากว่าทุกครั้งที่ควรจะเช้า ทุกคนดูประตูนี้ไว้นะคะ จำได้ไหมคะ ประตูนี้นะคะ เป็นประตูที่เวลาเราจะเข้าไปวัดพระศรีเนี่ยเราต้องผ่านประตูนี้ ประตูนี้นะคะเป็นประตูในเขตพระบรมมหาราชวังหลวงอยุธยา อันนี้เขาเรียกว่าประตู อะไรนะบวรอะไรนะเอาจำชื่อไม่ได้แล้วแน่เลยอะ่ะ เดี๋ยวขึ้นซับให้นะคะ เดี๋ยวนะบวรอะไรนะ เอาจำชื่อไม่ได้แล้ว คือประตูเนี้ยค่ะทุกคนบวรนารีใช่ไหมใช่สิ ประตูบวรนารีใช่ละประตูนี้ล่ะประตูที่เราจะเดินเข้าไปเวลาซื้อบัตรแล้วเข้าไปในวัดพระศรีเนี่ยอันนี้คือประตูบวรนารี เป็นประตูที่ฝ่ายในนะคะ เวลาที่จะออกมาจากวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยจะต้องออกมาทางประตูนี้นะคะ แล้วสมัยก่อนนะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมคะว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นจักรวรรดิ ไม่ใช่เป็นจักรวรรดิเขาเรียกเป็นทุ่งเป็นเมรุกลางเมือง เวลามีการตั้งพระเมรุมาตรเนี่ยจะต้องตั้งอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะต่อเนื่องจากวันนั้นที่เรามาล่าสุดนะใครที่ติดตามอยู่ล่าสุดเมื่อวานที่เรามาที่ป้อมศาลาพระมงคลบพิตรใช่ไหมถ้าทุกคนจำได้นะ อันนี้คือวิหารมงคลบพิตรนึกภาพออกไหมแล้วสมัยก่อนอะตรงนี้มันเป็นเมรุกลางเมือง เป็นลานกว้างเลยนะคะ แล้วเมื่อก่อนตรงนั้นเป็นวัดสีเสียงถูกไหมคะ ตรงนี้คือประตูบวรนารี แน่ แล้วเราก็ต้องรีบไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดที่เวลาเขามาซื้อบัตรกันอ่ะเขาก็จะต้องมาตรงนี้กันเป็นจุดแรกนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ทุกคนบวรนารีคือจุดนี้นะคะ เลยไปตรงนู้นคือป้อมมุมวัดรามาวาสตามดูนะคะ ไปค่ะ คือต้องเริ่มจากตรงนี้นะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะว่า รอบๆเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะคะ ย้ำกันอีกทีบวรนารีนะคะ <laughs> ต้องย้ำให้ขึ้นใจนะคะ ทุกคนอ่ะ ไปค่ะทุกคนไปจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาตามหาป้อมปราการป้อมที่7นะคะ คือป้อมสารบาญชีนะคะ คือตอนแรกเนี่ยกี้อ่านออกเสียงว่าไงรู้ไหม สารบานบัญชี ก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลคำทำไมเหมือนกันนะคะ มันชื่อว่าป้อมสารบาญชีเฉยๆ อยู่ตรงหัวมุมตรงนู้น จำได้ไหมคะ ส่วนอันนี้คือป้อมศาลาพระมงคลบพิตรหรือป้อมวัดซีเซียงที่เรามากันมาเมื่อวันเสาร์ เมื่อวานนี้กี้ไม่ได้เข้ามาที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าวันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะแล้วร้อนมากคือช่วงนี้นะคะ ถ้าเลี่ยงได้กี้จะไม่ค่อยออกมาตอนช่วงที่แบบร้อนๆเลยไม่ไหวค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยลิงโลดเกินไปอะค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะไม่สบายเดี๋ยวได้นอนอยู่บ้านแบบแมปเลยนะคะ ไม่ไหวนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ยาวไปค่ะทุกคน ย้ำกันอีกทีนะคะจำได้ไหมคะ ป้อมที่2ที่เราไปดูกันคือป้อมมุมวัดรามาวาสหัวมุมตรงนู้นเลยนะคะพาดูทุกด้านเลยนะคะ แล้วพอเราเดินไล่ๆมาเรื่อยๆย้ำกันอีกทีนะคะ ตรงจุดที่เขาซื้อบัตรเข้าไปวัดพระศรีเนี่ย อันนี้มันชื่อว่าประตูบวรนารีนะคะ คงไม่สามารถเดินวนกลับไปแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ด้วยนะคะ เกรงใจเขานะคะ ส่วนตรงนี้คือป้อมศาลาพระมงคลบพิตรคือป้อมที่6ที่เราไปมาที่เรามาเมื่อวานนี้ แล้วพอมาป้อมที่6ปุ๊บเนี่ยพี่ก็อุตส่าห์ <laughs> มานะ ใช้คำว่าอุตส่าห์มานะ คือบอกตัวเองนะว่าอุตส่าห์มานะเกิดไปไหมวะเนี่ย เพราะจริงๆแค่บอกว่าป้อมเพชรทุกคนก็รู้แล้วนะคะ เพราะว่าเคยพาไปป้อมเพชรหลายรอบ คือจะพาไปให้ดูเฉยๆว่าไอ้เชิงเทินใบเสมาเนี่ยของที่ป้อมของวังหลวงเนี่ยมันเหมือนกับป้อมเพชรข้างนอกที่เป็นป้อมของกำแพงวังของอยุธยาเรานะคะ อ่ะไปค่ะทุกคน กี้ว่ากี้น่าจะถ่ายไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีคนนะคะ ตอนนี้น่าจะยังไม่8 โมงมั้ง หรือไม่ก็8 โมงนิดๆแหละ เพราะว่าโบราณสถานน่าจะเปิดประมาณ8 โมงหรือประมาณเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะเจ้าหน้าที่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ ทุกคน อ่ะ ได้ไป1ประตูแล้วใช่ไหม แล้วกี้กำลังจะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าวันนี้เป้าหมายของเราคือป้อมสารบาญชีใช่ไหม จริงๆมันเป็นป้อมปืนอีกป้อมหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางด้าน ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ของวังหลวงอยุธยาเรา วังหลวงอยุธยาชอบเรียกอยุธยาเฉยๆอีกแล้วนะคะ เดินผ่านมาตรงนี้ทุกคนจะจำได้เลยว่ามันเป็นจุดที่เวลาเรามา วัดพระศรีอ่ะเข้ามาด้านในอ่ะมันก็จะมีเดินทางกลางใช่ไหมบางคนก็เลาะมาริมกำแพงวัดพระศรีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ และอย่างที่บอกว่าจุดเนี้ยถ้าเราไม่มาเช้าอ่ะมันก็ไม่มีทางจะมาถ่ายแบบนี้ได้หรอกนะคะ ทุกคนคือหมายถึงเช้ากับเย็นไปเลยอ่ะเย็นแบบเจ้าหน้าที่กลับบ้านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้ามาตอนช่วงเวลาที่เขาอยู่กันเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีคนทำงานอยู่ในนี้นะคะ ก็ต้องถ่ายติดเฟรมเข้าไปอีกนะคะ อ่ะ เชื่อไหมว่ากี้มาอยุธยาช่วงเช้าๆแบบเนี้ยนะ รถสาธารณะที่นั่งมายังแปลกใจเลยว่าเอ๊ะมันใช่เวลาของเธอไหมเนี่ย ปกติแล้วถ้ากี้จะมาช่วงเช้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ นอนในเมืองเลยนะคะ นอนในเมืองเลยนะคะ ถือโอกาสจะได้ไม่ต้องแบบรีบรนมากนะคะ แล้วเมื่อเช้าเนี้ยมาก็แบบโอ้โห <laughs> คนเต็มไปไหนเนี่ย คือมันเป็นเวลาที่คนเขาออกมาทำงานกันไง เราก็ต้องมาในเวลานั้นอะไรเงี้ย ซึ่งปกติจะไม่มีทางเลยนะคะ ทุกคน สมมุติว่าถ้าช่วงเช้าเรามาเนี่ยนะคะ จ้าเดี๋ยววนกลับมาค่ะป้า <laughs> มีร้านขายน้ำอยู่แถวๆนี้แหละแต่ตอนเช้าก็จะเหลืออยู่แค่ร้านเดียวก่อน อ่ะทุกคนคะไปป้อมสารบาญชีกันนะคะ เราจะเข้าไปด้านในดีกว่า หรือจะเข้าไปด้านนอก ไปด้านนอกหรือไปด้านใน มันอยู่ตรงนั้น อ่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปตรงป้อมสารบัญชีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มาเช้าหรือเย็นไปเลยอ่ะ เราจะไม่มีทางเห็นประตูนี้ อันนี้คือประตูฤทธิ์ไพศาลค่ะทุกคน ให้เห็นป้าย เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเป็นฤทธิ์ไพศาลจริงๆ ทุกคนคะประตูฤทธิ์ไพศาลเนี่ยมันเป็นประตูหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางด้านเหนือของพระบรมมหาราชวัง เวลาใครจะเข้าไปเดินข้างใน วังเมืองโบราณข้างในอ่ะ ไปซื้อบัตรตรงนู้นก่อนใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าไปข้างในวัดพระศรีเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ลอดออกไปได้ แต่ช่วงนี้ด้านหลังเขากำลังทำ ไอตัวโมเดลกันอยู่ไง เราก็ เขาก็คงไม่ได้เข้าตรงนั้นแหละเพราะว่าเขาเอาไม้มาปิดไงมันก็เลยลอดไม่ได้มันก็เลยต้องมาเข้าตรงนี้นะคะก็ไม่มีปัญหาค่ะมาตรงนี้ก็ถือว่ามาผ่านประตูฤทธิ์ไพศาลตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นประตูหูช้างทุกคนนึกภาพออกไหมเมื่อกี้นี้ตอนเราไปตรงจุดที่ขายบัตรเข้าไปตรงวัดพระศรีอะบวรนารีเป็นประตูของฝ่ายในที่จะเดินออกมาจากเขตพระราชเขตของวัดพระศรีเนี่ยไปถวายเพลิงพระศพที่ตรงบริเวณเมรุกลางเมืองตรงนั้นที่เขาจะตั้งอยู่ตรงหน้าวิหารมงคลบพิตรสมัยก่อนมันเป็นทุ่งโล่งเลยนึกภาพออกใช่ไหมส่วนประตูนี้เป็นประตูหูช้างนะคะ หูช้างเนี้ยจะเหมือนกับหูช้างก็คือประตูเสาธงชัยที่พาไปเมื่อวันก่อนที่ไปป้อมท่าขั้นอะแต่ว่ากี้ว่าที่นั่นน่าจะเหลือสมบูรณ์กว่าที่เนี่ยที่นี่มันดูโล้นๆยังไงก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเหมือนมันหายไปมันดูเรียบๆยังไงพี่ลึกก็ไม่รู้ อันนี้คือหนึ่งในประตูหูช้างเรียกว่าประตูฤทธิ์ไพศาลเป็นประตูที่ เขาเรียกอะไรนะขุนนางนะคะขุนนางต่างๆเนี่ยจะเข้าไปถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่ วัดพระศรีเนี่ยจะต้องผ่านเข้าประตูนี้แยกกันชัดเจนนะคะบวรนารีคือจุดนั้นคือฝ่ายในเดินออกมาข้างนอกอันนี้คือฝ่ายนอกเดินเข้าไปข้างในนึกภาพออกไหมเพราะว่าฝ่ายในเนี่ยเขาก็จะมีทางส่วนตัวของเขาอีกนะคือทางเดินฉนวนมันก็คือไอ้ทางที่มันเดินทอดออกไปจากเส้นที่เราจะลอดไอ้ประตูข้างหลังอะที่กี้พาไปบ่อยๆอะทุกวันนี้มันไม่มีทางฉนวนแล้วแล้วเขาคงไม่ทำหรอกนะคะประมาณนี้อ่ะทุกคน ฤทธิ์ไพศาล ได้2ประตูแล้วนะกี้กำลังจะบอกงี้ค่ะทุกคนว่าไอ้ช่วงจังหวะ รอยต่อของไอ้ฤทธิ์ไพศาลกับไอ้สารบาญบัญชีเนี่ยจริงๆถ้าเราเดินไปข้างนอกมันก็จะเห็นชัดใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกไม่มีคนเดินได้นะถ้ามีคนห้ามเดิน เดี๋ยวเกรงใจเขาเดี๋ยวเขาจะด่าเอามึงมาเดินแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยทุกคนคะเดี๋ยวอันนี้ค่ะ จริงๆแล้วจุดเนี้ยมันจะต้องมีประตูอีก2ประตู มันจะต้องมีประตูอีก2ประตูนะคะคือ มงคลพิสารกับ อะไรวิมลมงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย2อัน อันนี้เป็นประตูเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นประตูที่มันอยู่รอยต่อระหว่าง อะไรนะฤทธิ์ไพศาลประตูหูช้างใช่ไหมแล้วก่อนจะไปถึงตรงป้อมตรงนั้นคือป้อมสารบัญชีอ่ะตรงนี้มันจะต้องมีประตูอีก2อันนะ แต่กี้กำลังจะบอกว่าปัจจุบันเนี้ย อิฐนะมันปิดไปหมดแล้ว อันนี้คาดการเองนะอันนี้คิดเองเลยไม่ถามใครด้วยนะ กี้คาดการว่ามันจะต้องมีประตูอยู่ตรงนี้2ประตูถูกแล้ว นะคะมันคือประตูอะไรกับอะไรนะเดี๋ยวใส่ให้นะคะ อะไรมงคลไพศาลกับ อะไรวิมลอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้แล้วประตูมันเยอะมากค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าจำไม่ละเอียดยิบนะคะคือบางประตูเนี่ยบางทีเพิ่งเห็นชื่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประตูนี้ด้วยเหรอวะแล้วยิ่งมันไม่มีร่องรอยของประตูหลงเหลืออยู่เนี่ยคราวนี้เรายิ่งไม่รู้เลยว่ามันคือประตูอะไรแต่ตรงนี้มันจะมีประตูอีก2ประตูแน่ๆนะคะรอยต่อระหว่างฤทธิ์ไพศาลกับสารบัญชีตรงนั้นคือป้อม เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันจะมี2แต่อย่างที่บอกว่ากี้คาดการณ์ว่า เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะปิดตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาทำอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองตรงนี้ไง ใช่ไหมถ้าเกิดทำช่องทางตรงนี้มันก็จะเหมือนแบบมีทางเข้าเยอะแยะไปหมดอ่ะก็ปิดมันซะเลย อันนี้คิดเองนะ คิดเองนะเพราะว่าตามข้อมูลน่ะมันจะต้องมีประตูตรงนี้อีก2ประตูตรงนี้อีก2ประตูนะคะ ดูไม่ออกด้วยนะคะว่าเขามีการเอาอิฐมาเสริมตรงไหนหรือเปล่าด้วยนะคะช่างมันนะคะเพราะว่าประตู2อันนี้ก็จริงๆมันเป็นจุดที่อยากจะบอกให้รู้ว่ามันมีเท่านั้นเองนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของเรา เพราะว่าจริงๆทางยาวขนาดนี้มันต้องมีประตูอยู่แล้วนะคะมันต้องมีประตูอยู่แล้ว นี่ค่ะทุกคนนี่คือจุดหมายของเรา เย้ บอกแล้วนะคะว่ามาจุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะแบบว่าจะมาวันไหนก็ได้อย่างใจต้องการนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคน ป้อมสารบาญชีอยู่ตรงนี้นี่เองเย้ ดูตื่นเต้นเกินนะยิ่งกว่าเจออะไรอีกนะคะเนี่ยอันนี้คือป้อมสารบาญชีนะคะ คือขึ้นไปก็ไม่ได้เข้าไปก็ไม่ได้นะคะป้อมนี้มันจะคล้ายๆป้อมไปตรงป้อมปืนตรงตลาดเจ้าพรมอ่ะแต่ว่าอันนี้เหลือเยอะกว่า ก็ บอกได้เลยว่าอันนี้น่าจะมีการบูรณะแหละนะคะแล้วเป็นการบูรณะที่แบบกริบมากนะคะทุกคนมันเรียบมากเรียบเลยเรียบเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะคือมันเป็นป้อมปืนนะคะตรงนี้สารบาญบัญชีคือป้อมปืนนะอย่าลืมนะแต่ว่าจริงๆป้อมปืนอ่ะมันต้องมีรูข้างล่างว่ามันต้องมีรูข้างล่างอันนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว คิดว่าอาจจะ พังไปหมดหรือเปล่าแล้วบูรณะทีหลังหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะกี้ไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าอิฐอ่ะ มันอิฐคงไม่ใช่อิฐตั้งแต่สมัยกรุงศรีหรอก แต่ไม่รู้ว่าเขาทำเมื่อไหร่นะคะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะลงมาดูเรื่องป้อมนะคะพอมาดูเรื่องป้อมเราก็เลยดูป้อมดูประตูนะคะไอ้คันจะให้มานั่งแยกแยะสีอิฐด้วยนะถ้ามันไม่เห็นชัดกี้ก็แยกไม่ออกหรอกนะคะแต่ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเขาทำให้ดีก็ดีแล้วแหละนะอย่างน้อยเราจะได้รู้ไงว่ามันมีป้อมอยู่ตรงไหนอะใช่ป่ะไม่งั้นที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยเอาจริงๆถ้าข้อมูลไม่บอกกี้ว่าตรงนั้นมีประตูอีก2ประตูนะ กี้จะไม่รู้เลย วันนี้ต้องมี2คลิปแน่เลยค่ะ11นาทีแล้วยังไม่ได้คุยเลยไอ้นี่เลยเพราะกี้จะยาวไปถึงประตูนู้นเลยนะคะอาคเนยาตากับศิราภิรมย์เลยนะ11นาทีละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนละกัน สรุปเราเจอแล้วนะคะทุกคนป้อมสารบาญชีอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกี้ขอเวลาดูข้อมูลอะไรต่างๆด้วยนะคะอีกคลิปหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ2คลิปก็ไม่เป็นไรเพราะวันนี้มาแต่เช้านะคะโอเคค่ะภารกิจที่7นะคะป้อมสารบาญชีค่ะเจอแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดกันค่ะ